สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีเพื่อนๆนักค้าสลากด้วยนะครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ ขอคุยกับนักเรียนก่อนนะครับ <laughs> เอ่อเดือนธันวาปลายปลายเดือนแล้วนะครับ เอ่อคงใกล้สอบมิดเทอมแล้วนะครับ คงใกล้สอบนะ หลายหลายหลายที่น่าจะกำลังสอบอยู่นะครับ กลางภาคครับ ภาษาอังกฤษอย่าลืมนะครับ ดูดีๆนะครับ เอ่อ หนังสือที่ครูทำไว้ให้นะครับที่สามารถช่วยนักเรียนได้ก็คือพวก Spark นะครับสำหรับมัธยมต้นนะครับ Spark นะครับแมกเมกะโกเมกะโกเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนใช้แล้วหรือไงนะครับ ใครใช้เมกะโกบอกไว้บ้างนะครับ แล้วก็ New World นะครับ New World นี่ทั้งระดับชั้นนะครับ ทางมต้นมปลายนะครับหกระดับชั้นเลยทีเดียวนะครับ Focus นะครับ Focus นี่สำหรับมปลายนะครับ Focus นี่มีแค่มหนึ่ง สอง เอ้ยไม่ใช่ โฟกัสหนึ่ง สอง สามนะครับ สำหรับชั้นมัธยมปลายครับมสี่ ห้า หกนะครับ เป็นโฟกัสหนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วน คนที่หา workbook นะครับ workbook นี่ ส่วนใหญ่ก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอลอง ลองเอ่ออะไรล่ะ ลองสมัครเป็นสมาชิกแล้วเข้าไปดูข้างในนะครับรู้สึกว่าทำเป็นของมมห้าไว้ ต่อไป workbook ผมจะ ผลักเก็บเข้าไปอยู่ใน สมาชิกทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของโฟกัสหรือของ New World นะครับเเดี๋ยวก็คงจัดการให้เอาเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ จะได้ไม่ ไม่อะไรล่ะไม่ไม่ ไม่ประเจิดประเจ้อนักนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทาง บริษัทเขาว่าเอานะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเอาหรอกไม่จะละนะโดนว่ามาเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเอากลับเก็บไปไว้ข้างในนะครับ อาจจะ เพราะฉะนั้นใครหาไม่เจอนะครับ มีอยู่สองที่นะครับ ผมเอาไว้ที่โรงเรียนหนึ่งหนึ่งที่นะครับ ผมรู้ว่าผมสอนที่ไหนนะ กับอีกที่หนึ่งเป็นที่ที่ที่ YouTube ของผมตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เจอจริงๆให้ให้กดปุ่มจอยนี่นะครับ กดปุ่มจอยแล้วก็สมัครสมาชิกไม่แพงนะครับ ก็เข้าไปดูข้างในนะครับ จะได้ เอ่ออะไรล่ะสะดวกสบายนะครับ สะดวกหน่อยในการในการจะดูนะครับ แล้วก็ไม่ประเจิดประเจ้อมากนะครับ หวังว่านักเรียนท่านผู้ปกครองหรือว่าครูที่เข้ามาดูอยู่คงเข้าใจนะครับ ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับ แม้แม้ว่าจะไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ แต่ครูสุวัฒน์สอนให้เหมือน เหมือนนั่งเรียนอยู่เลยนะครับ เหมือนนั่งเรียนอยู่เลยนะครับ ส่วนหลายคนที่บอกว่าขอให้ช่วย ทำไฟล์เสียงด้วยนะครับทำไฟล์เสียงด้วยก็ อืมอะไรล่ะขอเวลานิดนึงนะครับ ขอเวลานิดนึงเพราะว่ามันยังไม่แน่ใจ ว่าจะเอาไปวางตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับขอ ขอใช้เวลานิดหนึ่งนะครับใครที่ต้องการ ฟังบทสนทนาหรือเนื้อเรื่องอะไรด้วยเนี่ยนะครับ ก็ขอให้บอกไว้ว่าตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยอาจจะทำเป็นเฉพาะส่วนๆไว้นะครับหลายคน บอกมาอ่านดูอยู่นะครับอ่านดูอยู่ แต่ว่าการเจียดเวลานะครับก็ต้องต้องขอ หน่อยนะครับขอหน่อย <laughs> ขอหน่อยแปลว่าไม่ใช่ว่าขอปุ๊บแล้วได้ปั๊บนะครับ ก็ขอเวลาจัดเตรียมนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน ห่างหายมาพอสมควรแล้วนะครับกว่าจะ กว่าจะทำเข้าไปได้นะครับก็ขอเวลานิดนึงนะครับ ก็ตั้งใจที่จะดูให้นะครับแต่ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดว่ามีบอกมาหลายๆคนนั้นในในตรงเดียวที่เดียวกันเนี่ยก็คงต้องเร่งให้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับตอนนี้อย่าลืมดูหนังสือนะครับสอบกลางภาคแน่นอนนะครับม ที่เป็นระดับชั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นมสามมหกนะครับขอขอให้ตั้งใจมากๆด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงลูกศิษย์ครูสุวัฒน์ทุกคนครับ ก็ นักเรียนก็ มีคุยด้วยอยู่เท่านี้นะครับ ต่อจากนี้เป็น เพื่อนๆนะครับขอคุยกับเพื่อนๆนักค้าสลากนะครับเพื่อนๆนักค้าสลาก ปีใหม่นี้อยากได้อะไรครับ <laughs> ถ้าอยากได้อะไรก็ขอให้สมพร สมสมที่อยากได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ <laughs> พรุ่งนี้ขอให้ได้อย่างที่ <laughs> อย่างที่อยากได้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมของ บอร์ดกองสลากนะครับ บอร์ดกองสลากว่า จะมีการ จะมีการอะไรจะมีการ ให้ของขวัญ สำหรับเกี่ยวกับการค้าสลากนะครับก็ลองดูก่อนกันแล้วกันลองดูกันแล้วกันว่าจะมีข่าวอะไรดีๆให้ให้พวกเราทุกคนบ้างนะครับก็อยากให้เป็นข่าวดีกับทุกๆคนนะครับ อยากให้เป็นข่าวดีกับทุกๆคน ข่าวดีของทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็คือข่าวการค้าที่เป็นธรรมนะครับข่าวการค้าที่เป็นธรรม ก็คือ สลากกินแบ่งรัฐบาล บอกขายแปดสิบควรจะขายอยู่ที่แปดสิบนะครับควรจะขายอยู่ที่แปดสิบ นะครับ ไม่มีไม่มีหวยขายหวยเกินราคานะครับไม่มีขายหวยเกินราคาไม่มีขายสลากเกินราคานะครับ ตอนนี้ ช่วงนี้มีข่าวเยอะนะครับ ข่าวเยอะเลยนะครับสังเกตไหมนะครับ นี่ฮะตะลุยแก้หวยแพงอีกอีกรอบนะครับอีกรอบแสดงมารอบนึง แก้ไปแล้วนะครับรอบหนึ่งแก้ไปแล้วมีพยายามการพยายามทำคณะกรรมการชุดนี้พยายาม เท่าที่มองเห็นดูนะครับเป็น จี แอล ที่เข้ามาทำงานนะครับอันอันแรกก็คือทำ GLO Official Seller นะครับ กรุงเทพนนทบุรีนะครับ นะครับที่ทำไว้แล้วนะครับที่เป็นแหล่งขายแปดสิบบาทนะครับ คณะกรรมการชุดก่อนก็มีการที่ทำไว้คือมีการลงทะเบียนนะครับมีการลงทะเบียนแสนกว่าคนนะครับ เป็นผู้ค้าได้นะครับทำให้ ทำให้สลากแพงเนี่ย ทำให้สลากที่มีการขายแพงเกินราคามหาศาลในสมัยเก่าเนี่ย ลดลงมาเลยนะครับลดลงมาเลย อันนั้น ถือว่าเป็นฝีมือของรุ่นที่แล้วนะครับ ที่ นามสกุลคงสมพงษ์นะครับคงจำได้นะคงจำได้นะครับผมถือเป็น โบแดงของ <coughs> ทีมที่แล้วนะครับของทีมที่แล้ว นะครับของทีมที่แล้ว แล้วก็ยังมีผล จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับที่จะช่วยดึงให้การค้าสลากนั้นมันมันไม่กระจุก กระจุกตัวอยู่ที่เดียวนะครับ กระจุกตัวอยู่ที่เดียวอยู่ที่ศาลากลางที่มีการควบคุมกันได้นะครับ มีการรวมกลุ่มกันได้ตรงศาลากลางนะครับตอนนี้ ตอนนี้ไปรับที่ไปรษณีย์ทั้งหมดเลยนะครับทุกๆจังหวัดเลยทุกๆอำเภอเลยก็ทำให้กระจัดกระจายนะครับโอกาสในการรวมก็จะยากนะครับ คงพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้คงมี คงมีการประชุมบอร์ดและเสร็จแล้วก็มีการเกี่ยวกับการแก้ปัญหาหวยแพงแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็มีข่าวเล็ดๆออกมาเหมือนกันนะครับ ได้ข่าวมาว่า จะมีการค้า ทำ GLO Official Seller นะครับ ทั้งประเทศพันจุดนะครับพันจุดนะครับ หนึ่งพัน จุดรับสมัครแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคอยฟังดูก็แล้วกันนะครับ นะครับ อันนั้นก็อาจจะ อาจจะช่วยได้นะครับอาจจะช่วยได้ที่จะทำให้เกิดดึงราคา สลากกินแบ่งรัฐบาลให้ต่ำลงนะครับถ้าไม่มี ถ้าไม่มีการรวมชุดได้นะครับถ้าไม่มีการรวมชุดได้ก็คือ <coughs> ตรงหน้าไปรษณีย์หรือตรงหน้าศาลากลางไม่เขาไม่สามารถที่จะไปซื้อทุ่มเงินซื้อได้เนี่ย หรือว่าทุ่มทุ่มซื้อไปแล้วไม่ ไม่ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไปรวมต่อได้นะนะครับ โดยมีตัว GLO Official Seller เป็นตัวดึงดึงราคาอยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะพอช่วยได้บ้างแต่ผมมองดูว่า ยังไม่เด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสที่จะ ทุกคนขาย แปดสิบ เหมือนกันผมมองไม่เห็นนะครับในการทำแค่ GLO Official Seller พัน พันจุดนะครับทั่วประเทศนะครับแต่แล้วก็กว่าจะเสร็จเข้าไปเดือนพฤษภานะครับ ช่วงนี้วันที่ยี่สิบกว่าๆเดือนนี้ใช่ไหมครับลองดูข่าวกันแล้วกันนะครับและจนถึงเดือนหน้านะครับ นะครับก็ ใช้เวลาเดือนหนึ่งนะครับก็ล่าช้าไปเรื่อยๆนะครับมาดูข่าวนี้เขาบอกแก้หวยแพง นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเขาไม่กลัวนะครับไม่ได้กลัวอะไรเลย ไม่กลัวตำรวจนะครับเขียนอย่างนี้เลยนะครับบอกให้รู้ว่าฉันขายเท่านี้นะ ชุดหกใบสองร้อยแปดสิบห้า กี่ใบก็ขายเก้าสิบห้านี่แสดงกันเป็นหวยเดี่ยวนะหวยเดี่ยวขายเก้าสิบห้าบาท นะครับ ข่าวนี้ก็บอกบอร์ดกองสลากยี่สิบสามจอคุมเข้มแพลตฟอร์มขายหวยออนไลน์บีบไม่ให้ขายเกินแปดสิบ เขาซื้อไปแล้วนะครับเขาซื้อไปแล้วแล้วจะไปบีบที่เขาออนไลน์ขายไม่เกินแปดสิบจะไปบีบใครนะครับ <laughs> พร้อมเตรียมเปิดแพลตฟอร์มขายเองแบบผสมผสานนะครับสลากใบสลากดิจิตอลสลากดิจิตอลก็จะประหยัดไปเยอะนะครับไม่มี ไม่ต้องทำกระดาษไม่ต้อง ไม่ต้อง อะไรไม่ต้องพิมพ์นะครับ ก็จะประหยัด ค่าโสหุ้ยไปเยอะมากเลยนะครับ ยันไม่พิมพ์หวยเกินนะครับหลังพิมพ์เพิ่มเป็นพันอ่าร้อยล้านใบแล้วนะครับ ร้อยล้านใบก็แก้หวยแพงไม่จบนะครับ เมื่อไรที่คิดว่า พิมพ์แค่ร้อยล้านใบเนี่ยแล้วไม่ยอมและจะบอกว่าแก้หวยแพงไม่จบนะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ หลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆไม่ต้องเอาอาจารย์เศรษฐศาสตร์มาเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ใช่ไหม <laughs> หรืออยู่ข้างในก็ไม่พูดไม่รู้นะ ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่า demand กับ supply มันไม่มันไม่เอื้อกันนะครับ คุณครูของผมก็น่าจะ พูดเยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่เชื่อฟังก็พูดเรื่อง demand supply ให้เขารู้เรื่องหน่อยนะครับ โฆษกคนนี้นะครับนายธนวัฒน์พลวิชัยนะครับโฆษก กรรมการและโฆษกเผยว่าบอร์ด สลากจะจะประชุมในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้เพื่อพิจารณาแนวทางแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ราคาแพงนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบสาม ครับเนื่องจากที่ผ่านมาพบว่าราคาสลากแพงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งมีสาเหตุมาจากที่ผู้ขายสลากออนไลน์ ที่ไม่มีสลากเป็นของตัวเองไปกว้านซื้อนะครับไปกว้านซื้อจากผู้ได้รับสิทธิ์หรือมีหรือมีโควต้าก็คือเขาไปกว้านทั้งหน้า หน้าไปรษณีย์และหน้าศาลากลางนะครับโดยให้ราคาสูงมากกว่าแปดสิบบาท ถ้าให้สูงมากกว่าแปดสิบบาทแล้วคนที่ขายแปดสิบบาทเขาขายไปนะครับขายไป ก็นำไปจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ซึ่งจะทำให้เกิดการรวมรวมรวมกันได้นะครับ หนึ่งปีผู้ขายออนไลน์กลุ่มดังกล่าวมีสัดส่วนถือครองสลาก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของจำนวนสลากร้อยล้านใบนะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ประมาณห้าล้านถึงสิบ ห้าล้านถึงสิบล้านฉบับห้าล้านถึงสิบล้านใบนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นหัวชุดก็คือมันมันมันถึงขนาดชุดสิบใบแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับในช่วงโควิดนะทำให้คนตกงานหันมาค้าสลากนะครับโดยรับซื้อจากผู้มีโควต้า ทำให้ผู้ค้าสลากในตลาดเพิ่มขึ้นจาก สองแสน กลายเป็น สี่แสน นะครับ ส่งผลให้สลากไม่เพียงพอสำหรับคนขาย นะถ้า ถ้า ถ้าจะแก้จริงๆในเมื่อรู้ว่าไม่พอแล้วเนี่ยนะครับก็พิมพ์เพิ่มขึ้นมานะครับ พิมพ์เพิ่มขึ้นมาก็จะพอแน่นอนนะครับ วิธีการก็คือดู คนคนที่ได้อยู่แล้วสมมติว่าปัจจุบันนี้คนที่ได้อยู่โควต้าอยู่แล้วก็เพิ่มให้ คนที่ได้โควต้าก็ได้หรือจะเพิ่มคนที่ จะเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับก็เพิ่มเข้าไปไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ เพิ่มสินค้าเข้าไปในตลาดราคามันจะลงเองนะครับ ไม่ต้องเอา หัวคิดระดับด็อกเตอร์มาคิดแล้วนะฮะเอากึ๋นมาคิดกันแล้วกันนะครับ <laughs> ส่งผลให้สลากไม่เพียงพอนะครับต้นทุน สูงถึงใบละเก้าสิบสองนะครับจากราคาต้นทุนเพียงใบละ เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ นะครับต้นทุนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับไม่สนใจอยู่แล้วนะครับคนค้านะครับถ้าเกิดยิ่งได้กำไรเขายิ่งชอบนะครับ ยืนยันจะไม่มีการพิมพ์สลากเพิ่มนะครับอย่างนั้นก็ทำอะไรไม่สำเร็จแน่นอนถ้าเกิดยืนยันแบบนี้นะครับ <coughs> ยกเว้นแต่จะทำ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวสลากเกี่ยวกับสลากเพิ่มเข้ามานะครับอยู่ดูที่ว่าเขาจะทำอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ เพราะปัจจุบันร้อยล้านฉบับถือว่าเพียงพอต่อความต้องการของคนซื้อแล้วนะ เพียงพอนะครับแต่ทำไมราคาแพง โดยบอกว่าผล โดยบอกได้ว่าผลการประชุมบอร์ดในวันที่ยี่สิบสามนี้จะส่งผลกระทบต่อตลาดออนไลน์นะครับ ก็จะไปสู้กับออนไลน์นะครับไม่สู้ออฟไลน์ออนไลน์ก็ ก็จะมีเจ้าใหญ่อยู่ สองสาม เจ้าเท่านั้นเองนะครับ เจ้าใหญ่เขามีเงินก็ไปทุ่มซื้อเงินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำออนไลน์ไม่พิมพ์นะครับทำออนไลน์แล้ว แล้วเอาออกมาขายนะครับโดยผ่านผ่านตัวแทนเนี่ยโดยผ่านตัวแทนแล้วขายออนไลน์แปดสิบบาทนะใครๆก็เข้าไปซื้อนะครับ เชื่อเหอะนะครับเพราะว่าคน ที่เขาขายออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยเริ่มต้นจาก เริ่มต้นจากที่เขาบอกว่า เขาขายแปดสิบบาทครับ ถ้าเกิดว่าไป สลากสำนักงานสลากบอกว่าขายแปดสิบบาทแล้วขายแปดสิบบาทจริงเนี่ย คนที่ขายเกินแปดสิบอยู่ไม่ได้แน่นอนครับ แล้วมาต่อดูต่อนะครับข่าวก็บอกว่ายังไม่มีการพิมพ์สลากเพิ่มนะครับ ปัจจุบันร้อยล้านเพียงพอนะ โดยบอกว่าผลการประชุมในที่สามจะผล กระทบต่อ ออนไลน์นะครับเป็นตลาด ดอท คอม นะ ตลาดนี้ต้องขายในราคาแปดสิบบาท ไปบังคับเขานะครับ ลองดูกันแล้วกัน จะ ผลจะเหมือนที่คุยเปล่านะครับเราพรุ่งนี้รู้ครับว่าเขาจะออก มาตรการยังไงออกมานะครับ การแก้ไขสำนักงานสลากแบ่งเป็นระยะสั้นระยะยาวนะครับเป็นสองรูปแบบคือสลากใบ ยังคงจำหน่ายในแบบใบเหมือนเดิมดูแลให้อยู่ที่ใบละแปดสิบนะครับ สลากออนไลน์นะครับโดย โดยกองสลากจะเปิดแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นของตนเองนะครับเพื่อจำหน่ายหวยใบละแปดสิบบาทนะถ้าถ้าเปิดแพลตฟอร์มเองก็คือตอนนี้ก็ เกินร้อยล้านใบแน่นอนนะครับก็จะไป ตรงไหนที่เกินร้อยล้านก็จะไปซื้อที่ เว็บไซต์กองสลากนั่นเองนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ สรุปว่าเขาไม่ได้พิมพ์ถ้าเกิดทำอย่างนี้จริงๆก็คือไม่ได้พิมพ์เพิ่มจากร้อยล้านฉบับแต่ ทำออนไลน์ทำเป็นดิจิตอลขึ้นมานะครับทำเป็นดิจิตอลเพิ่มขึ้นมาว่าเพิ่มอีกเท่าไหร่นะฮะสมมติเพิ่มไปห้าสิบล้าน ยี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เข้าไปอย่างนั้นนะครับ เป็นจำนวนชุดเข้าไปอย่างนั้นนะครับ จำหน่ายแปดสิบบาทเพื่อพิจารณาสัดส่วนการจำหน่ายใบและดิจิตอลให้เหมาะสมนะครับใบกับดิจิตอลดิจิตอลเนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่พิมพ์กระดาษออกมานะครับแต่ว่า เซตในระบบเข้าไปเลยยกตัวอย่างเช่นร้อยล้านแล้วยังมียังมีคนที่ มีความต้องการอยู่สักสิบ ยี่สิบล้านสมมุตินะครับก็ทำเป็นดิจิตอลอีก อีกยี่สิบล้านยี่สิบล้านใบนะครับยี่สิบล้าน ใบก็จะทำให้คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่มขึ้นได้ยี่สิบชุดนะครับ กลายเป็นยี่สิบชุดเพราะชุดละล้านใบถูกไหมครับ นะครับก็ ถ้าเกิดขายหมดก็โอเคถ้าเกิดขายไม่หมดก็แบกรับภาระไป <laughs> นะครับแต่ เชื่อเถอะครับ จะมือไม่เจ๊งหรอก <laughs> บอกว่าต้องยอมรับว่าช่องทางออนไลน์เป็นอีกช่องอีกทางหนึ่งนะที่ได้รับความนิยมจากคน รุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่ต้องระวังด้วยนะครับต้องอายุเกินยี่สิบนะครับ ผู้ค้าในระบบเดิมจะได้รับผลกระทบก็คือเขาพิมพ์ออกมานะครับ โดยเฉพาะผู้พิการผู้พิการก็จะร้องดังนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่เห็นคนค้าเลยนะครับที่เป็นผู้พิการ อาจจะเป็นแค่กลุ่มกลุ่มที่ถูกอ้างถึงเท่านั้นก็ได้นะครับ มีการ จะมีการให้ความรู้ในการใช้ระบบด้วยนะครับวันพรุ่งนี้รู้นะครับวันที่ยี่สิบสามรู้ ส่วนระยะยาวจะเป็นการพิจารณาออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะออกใหม่นะสี่แนวทางด้วยกันหนึ่งรูปแบบลอตเตอรี่แบบใบแต่นำมาขายแต่นำมาขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์สองออกลอตโต้สามออกสลากภาพนะ กู้หวยปูปลา <laughs> สี่ สองตัวสามตัวนะครับอันนี้ก็เลขท้ายเท่านั้นนะอย่างไรก็ดี ในการดำเนินเรื่องนี้ต้องใช้เวลาเนื่องจากต้องเปิดเวทีรับความคิดเห็นสาธารณะนะครับความจริงกฎหมายครับเอื้อไว้หมดแล้วนะครับ ทำประชาพิจารณ์ก่อนนะครับก็คือบอกให้ความรู้ให้เขารู้กันนั่นเองนะครับ เกี่ยวข้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับหลังจากนั้นก็จะเสนอกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีอนุมัติต่อนะครับ เขาบอกแนวคิดในการออก ลอตเตอรี่ดิจิตอลนะครับเนื่องปัจจุบันเป็นเพียงหนึ่งในสิบประเทศทั่วโลกที่ขายเป็นสลากใบนะครับถือว่าล้าหลังแล้วนะครับ โดยเฉพาะในอาเซียนมีการขาย แบบดิจิตอลมามากกว่าสามสิบปีแล้วอย่างเช่นสปป.ลาวนะครับ การทำสลากดิจิตอลเนี่ยมันในเมื่อมันลดต้นทุนเรื่องการพิมพ์เนี่ยนะครับทั้งกระดาษและทั้ง อะไรต่างๆเนี่ย จะทำให้ทำให้อาจจะทำรางวัลเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเพิ่มเป็นรางวัลก็ได้หรือว่า ในเมื่อมันต้นทุนมันลดลงไปมากๆแล้วนะครับ รางวัลอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความนิยมนะครับ มีลาวมีเวียดนามนะครับที่เขาทำเป็นสลากดิจิตอล หลายประเทศยังขายใบอยู่เช่นญี่ปุ่นสเปนนะครับ อันนี้ขายเป็นดิจิตอลควบคู่กับใบด้วยนะครับการแก้ไขปัญหาหวยแพงในทั้งระยะสั้นระยะยาวจะจะเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ของกองสลากนะครับพวกนี้รู้ครับกลไกทางธุรกิจ ทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายปรับตัวได้อย่างไรก็ดีแม้จะเพิ่มทางการขายแบบดิจิตอลก็ไม่เพิ่มจำนวนสลากนะครับ จะไม่เพิ่มจำนวนสลาก ยืนยันว่าไม่ปรับราคาขายปลีกนะครับยังคงขายแปดสิบบาทต่อใบ โครงการ โครงสร้างการเงินยังคงเดิมนะครับ ก็คือ เป็นรางวัล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งรัฐ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้ส่วนลดผู้ค้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นำส่งกองทุนต่างๆอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเราจะได้รู้รายละเอียดนะครับ เมื่อเช้าที่ผมฟังข่าวมีข่าวที่มากกว่านี้ก็คือ เอ่อ จะทำ GLO Official Seller เอ่อ เพิ่ม ทั่วประเทศอีกพันจุดนะครับเพิ่มพันจุดและจะมีการสมัครในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาถึง ยี่สิบสี่ มกรานะครับและต่อจากนั้นก็คงมีการพิจารณาว่าใครจะ ได้รับสิทธิ์การเป็น GLO Official Seller ในแต่ละจังหวัดนะครับ ก็บอกข่าวล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจในการเป็นผู้ค้า นะครับผู้ค้าสลากนะครับที่ต้องการจะเป็น GLO Official Seller นะครับซึ่งจะได้ ยี่สิบห้า เล่มนะครับยี่สิบห้า เล่ม นะครับและมีความยืดหยุ่นสูงในการ ในการค้านะครับในการค้าในการค้าปริมาณนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงก็ ก็ผมคิดว่าคงมีคนสนใจเยอะหลายคนนะครับ หลายคนแน่นอนนะครับ คงมีการสมัคร อย่าลืมดูรายละเอียดนะครับ GLO Official Seller ต้องมีอะไรบ้างนะครับ คนที่สนใจนะครับ คนที่สนใจต้องมีอะไร ต้องมีสถานที่ยังไง ต้องทำยังไงนะครับ เขาเคย มี ทำประกาศไว้แล้วนะครับ ทำประกาศไว้แล้ว ในตอนที่ทำกับกรุงเทพและนนทบุรี เราย้อนกลับไปดูก็แล้วกันนะครับ ผมเคยพูดไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ ค้าอย่างมีความสุข <laughs> หวยเดือนธันวานี้มีอยู่ ออกสามรอบนะครับ รอบที่กำลังจะออกก็คือออกวันที่สามสิบนะครับ ความจริงแล้วเป็นของวันที่หนึ่งมกรานะครับ <laughs> ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ วันนี้มาคุยเรื่อง ปีใหม่ หวยนะครับ และก็นักเรียนที่จะสอบ กลางภาคด้วยนะครับ ให้มีความสุขเยอะๆนะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ บอกให้รู้ด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์ครับ ให้ความรู้เรื่องการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการ เรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องผมนะครับ ช่วยด้วยนะครับ ช่วยกดสมัครสมาชิก ช่องผมด้วย กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ please.